Jung Rai
ผู้ที่มีเซนส์ในการมองเห็นผีและสัมผัสเรื่องต่างๆก่อนหน้านี้ได้ คุณจังจิตสัมผัส ผู้ที่รอบรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องกระปูของตัวเอง คุณไหลจิตไม่สัมผัส ผู้ที่มีสติเพียงแค่เจ็ดสิบห้าสตางค์เพราะมันไม่เต็มบาทยังไงล่ะ คิงรวยจิตไม่ปกติ สองคนนี้ชอบศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติต่างๆและชอบพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องสิ่งลี้ลับต่างๆสองคนนี้ได้รับจดหมายเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่องต่อไปนี้เกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนแห่งหนึ่งมีการเล่าขานกันมาว่าชั้นสามของโรงเรียนแห่งนี้มีความเฮี้ยนเพราะมีคนเคยตายกันมาก่อน ครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าเราก็ต้องมาพิสูจน์กันและหน่วยที่จะมาพิสูจน์ในครั้งนี้มีชื่อหน่วยว่า
Jung Rai
ตอนนี้เรากำลังตรวจสอบพื้นที่โรงเรียนขิมจันทร์ชั้นสามว่ามันมีอะไรผิดปกติบ้าง ผมคาดว่ามันน่าจะไม่มีอะไรผิดปกติในตอนนี้นะครับบอส
มันไม่มีอะไรผิดปกติในตอนนี้ก็ดีแล้ว ตอนกลางคืนฉันจะส่งคิงรวยไปตรวจสอบพื้นที่นั้นอีกครั้งหนึ่ง
ตรงนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นยันที่ถูกแปะไว้ตรงประตูนี้นะครับ
ไม่ต้องกังวลไปเพราะยังไงตอนกลางคืนฉันก็ส่งคิงรวยไปตรวจสอบพื้นที่นั้นอยู่ดี
เราว่าคิงรวยมันน่ากลัวกว่าผีอีกนะ
เสือก อืม ยันที่ถูกแปะไว้เมื่อตอนเที่ยง มันหายไปแล้วสินะ ไม่แน่ อาจจะเป็นเพราะวิญญาณตนอื่น ที่จะทำให้ยันนี้มันหลุดออกจากประตู
ผีมันไม่ได้แกะยันออกจากประตูหรอก เราคิดว่าไอ้คนที่แปะยันมันคงแปะไม่สนิทอะ
เสือก
ผมมีชื่อว่าเคนหมวยและผมก็ได้รับหน้าที่ให้ไปปราบผีที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในชั้นสามที่ผมเคยได้ไปพิสูจน์ระยะทางมันก็โคตรที่จะไกลมากแล้วก็มืดมากด้วยผมแทบมองไม่เห็นทางข้างหน้าที่ผมกำลังขับอยู่เลยแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่ากูขับรถไม่เป็นว่ะผมมีชื่อว่าเคนหมวยและผมก็ต้องมาทำตามหน้าที่ที่คุณไลได้มอบหมายไว้ให้ห้องนี้สินะที่มันมีผีอยู่ข้างในอื้อหือขึ้นสีแดงชัดเลยคุณไลผมว่าไอ้ตัวนี้มันดูแปลกๆนะครับ
ไอตัวนี้มันมีวิญญาณซ่อนอยู่ข้างใน และยังมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสีขาว ซึ่งสองตัวนี้มัน
เสือก
เฮ้ยพวกนี้มันคือตัวอะไรกันเนี่ย
สี่ตัวนี้คือวิญญาณโครงกระดูกที่ยังมีชีวิตอยู่
งงั้นเหรออือ
เอ้า แล้วเธอไปยิงมันทำไมล่ะ
เสือก
ใช่ คุณไลคุณคิดว่าผมควรยิงเธอดีไหม
ยิงเลย ยิงไปเลย
เราว่าเธออย่าไปยิงเขาเลย เขาก็อยู่ของเขาดีๆ เราจะไปสร้างความ
เสือก
อีเน่ เอาชิบหายแล้วกูเฮ้ยช่วยด้วยเรียกหน่วยกำลังเสริมช่วยด้วยโดนผีไล่ล่าผมโดนผีไล่ล่า
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะเรียกคิงรวยไปช่วย แล้วไอ้คิงรวยมันอยู่ไหนวะตอนนี้
ช่วยด้วยผีขาวช่วยด้วยเออโอ๊ยเจ็บมึงต้องการอย่างนี้ใช่ไหมได้ เคนหมวยผู้ขับรถชนผี เอาศพผีคืนสู่ธรรมชาติ พระแมวช่วยชุบชีวิตให้ผีตัวนี้ด้วย เอาเชี่ยแม่งจะฆ่ากูแล้ว ตำรวจผีมันจะฆ่าผมเออโอ๊ย ตำรวจฆ่ามันตำรวจฆ่ามัน มันจะทำร้ายผม โอ้พวกมึงทำหาอะไรกันวะเนี่ย โอ้ยช่วยด้วยผีมันไล่ล่าผมช่วยด้วยช่วยด้วยเออเอา <laughs> ผีตายเลย เอาผีมาชุบชีวิตอีกครั้งแล้วก็ พามันมาตายต่อ <laughs> นี่กูเข้าข่ายทารุณกรรมผีหรือเปล่าวะเนี่ย เอาแล้วก็ไปเหยียบซ้ำอีกโอ้ เอาทำไมตำรวจมันตีกันเองวะเนี่ย
Jung Rai
ออกไปผจญภัยอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการหยิบขวานพังเข้าของเครื่องใช้ต่างๆเปิดระบบไฟฟ้าเข้าบ้านคนอื่นเพื่อไปฟังวิทยุฆ่าไอคอแล้วก็ขี่เฮลิคอปเตอร์หนีไป ห้องตายก็มาเจอกับลุงที่สติไม่ครบสามสิบสองแล้วก็ไม่เคยเอาออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายคุณพลั่วมึงหายไปไหนมาน่ะคุณแม่เขารอมึงอยู่ที่บ้านตั้งนาน